ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ วันนี้สีเอาลูกไปปล่อย เสียลูกไปปล่อยครับมานี่ เดี๋ยวไปน้ำกันเนาะไปเบิ่งไปเบิ่ง เป็นหยังคือสิปล่อยลูก บ่ได้ตัดหางปล่อยวัดดอกเอาไปปล่อย ฮะกะสิฮอด มองปล่อยแล้วพี่น้อง ว้าวฮอดแล้วหมองปล่อย อ่ะ น้ำเยอะน้ำเยอะ น้ำเยอะน้ำเยอะ อ่าน้ำเยอะ ดูดิเยอะครับ ปล่อยซะก่อนครับมื้อนี้ ให้พี่ให้น้องกินกันหลายคนล่ะ ครับมื้อนี้เอามาปล่อยให้ให้เพิ่นใหญ่แน่เพราะได้เยื่องกิน นะครับลูกก็คือลูกออดนี่แหละครับ ลูกออดลูกออด ออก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 อ่ะลงไปลงไปลงไป ลงไปลงไป อ่าลงไปลงไป ไปเลยลงไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย อ่าพอน้ำไม่ไปลูกไป พูดพูด พูด พูด อ่า เดี๋ยวโตๆเจอกันใหม่นะจ๊ะ อ่าล้างออกไปลูกไป ไปพอน้ำไม่ระบาดบ่ตายเลยเจ้า ไงแล้วก็แยกย้ายกันทำมาหากิน <laughs> จะให้ อ่าโอ้ อ่า คุณครับ ไปแล้ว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  กำลังสิเป็นขาเป็นโตพี่น้องเอ้ย ครับ ได้น้ำใบบอดบ้องแบงบ้องแบงเลยครับ กระจายไปเลยบ่สินี่ ครับโผล่ขึ้นมาหันใจแวบ แวบ ครับเมื่อวานเมื่อก่อนก็ไปให้พี่น้อง สองหมองสามหมองแล้วล่ะครับ มื้อนี้ปล่อยสะก่อนงวดสุดท้าย ย่านบ่มีกินในหน้า <laughs> ย่านบ่มีต่อไป เอาไปให้เปิดขยายพันธุ์ไปหน้าผู้อื่นก็อย่า จวดจวด ประมาณพันหนึ่งครับ ประมาณพันตัวครับ อะไรครับพี่น้องครับ <laughs> อ่าสำหรับคลิปนี้สั้นนี้ก่อนนะครับน้องสวัสดีครับ